อ้าว สวัสดีนะครับท่านผู้ชม หรือว่าเพื่อนๆทั้งหลายนะครับ พี่ๆน้องๆเนาะ ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอีกหนึ่งคลิปนะครับเพื่อนๆเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็เป็นพลังงานฟรีนะครับเพื่อนๆเนาะ เผื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างอีกนิดๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆ ภูมิใจเสนอนะครับเนาะ ก็จะเข้าเรื่องเลยนะครับเพื่อน วันนี้ก็ได้มาทำเกี่ยวกับพัดลมตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆอยู่ในสถานที่ที่ต้องเจอแสงแดดหรือว่าต้องการใช้พลังงานไฟฟ้านะครับเพื่อนๆเนาะ หรือพัดลมอย่างเช่นยกตัวอย่างตัวนี้เนาะ ผมได้นำพัดลมตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นพัดลม DC เนาะ ก็นี่เลย ใช้งานได้จริงนะครับเพื่อน เนี่ยปรับรอบได้จริง ก็คือเอาพลังงานฟรีมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อนๆเนาะ ตอนนั้นถ้ารับแดดเต็มที่อย่างเช่นตอนนี้นะครับ รับน่าจะเต็มที่เต็มคาราเบลแล้วประมาณ 21 โวลต์นะครับเพื่อน ก็ประมาณแอมป์นิดๆนะครับ ถ้าช็อตแอมป์ดูเนาะ ก็ผมต่อเข้ามาผ่านตัวควบคุมตัวนี้นะครับเพื่อน ว่าถ้าอันนี้ก็คือต่อตรงนะครับเพื่อน ต่อตรงจากแผงมาเลยนะครับ ไม่ได้ผ่านแบต ไม่ได้ผ่านอะไรเนาะ ถ้าแบบว่าเราอยู่ในสถานที่ที่เหมาะๆ แล้วก็แบบไม่อยากมีแบต เพราะว่าแบตมันก็มีการอายุการใช้งานของเขาเนาะ อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่ <coughs> ปี 2 ปี 3 ปีก็ว่ากันไปนะครับ แต่อันนี้เรามีแต่แผง ก็ถ้าตื่นเช้ามาก็ดัดแปลงเป็นพัดลมหรือว่าเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ ที่ว่าเป็นกระแส DC เนาะ เช่นตัวอย่างวันนี้ผมก็ประหยัดพลังงานไปครับตั้งแต่เช้าเลย ก็นี่เลยพัดลมนะครับ แรงมาก ตอนนี้ก็ปรับรอบนะครับเพื่อน เห็นไหม นี่ก็คือผ่านแผงโดยตรงเลยนะครับ ไม่ได้ผ่านแบตผ่านอะไรนะ ตัวนี้แค่ตัวควบคุมรอบเฉยๆนะครับ นี่แรงมากนะครับ นี่ นี่เลย นี่ แต่ว่ามันแรงเกินผมก็ต้องผ่อนลงนะครับเพื่อนเนาะ นี่ผมเอาพลังงานจากเล็กๆตัวนี้เลยนะครับเพื่อน เห็นไหมครับ นี่เลย ก็รับแสงแดดเต็มที่นะครับเพื่อน นี่เข้ามา เข้ามา ผมก็ต่อเข้าตัวนี้ตัวควบคุมนะครับ แต่มอเตอร์ตัวนี้มันเป็นมอเตอร์ DC กระแสตรงนะครับเพื่อนเนาะ เป็นกระแสตรง หรือว่าเราจะ ถ้าอยากจะแปลงเป็น DC ก็ผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับเพื่อน ต้องมีแบตเนาะ อันนี้แบบว่าให้ดูเป็นแบบไม่ต้องมีแบต ก็สามารถใช้งานได้นะครับเพื่อนเนาะ อีกหนึ่งแนวทางไปต่อเติมนะครับเพื่อน สำหรับคนที่ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจเนาะ ก็กระแส DC ก็ต้องเข้ากับมอเตอร์ DC นะครับ ถ้าแบบว่าไม่มีตัวแปลงหรือว่าเป็นพัดลมแบบนี้นะฮะ นะครับ นี่ เย็นเลย แต่แท้จริงถ้าเรามีพัดลมหลายตัวก็สามารถต่อเข้าได้เยอะนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เย็นได้เลย <laughs> นะครับ โอเค ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามได้นะครับ นี่ จะยาวเลยนะครับ ขอเพียงมีแสงแดดนะครับเพื่อน เย็นเย็นเย็น โอเค มีอะไรมาก